มีหลายคำหลายหลายหลายคู่หลายคู่หลายอาจารย์หลายหนังสือคือเพิ่นว่าหนังสือก้อมต่างคนต่างมี
นั่น
ก่อนขี้ซี่ก่อนน้อยก่อนใหญ่ ก่อนขี้ไก่ก่อนเขียนก่อนแล้ว
อ่อนจี เออ
ก่อนฉีแมว
อ่อนชีแมว มีแต่หัวหนูหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวกับลูกๆเด้อนะครับ
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับผมพี่น้องมาพ่อพี่พ่อน้องมือนี้ในรายการ
มุมเม้าท์ม่วน
ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์
นั่น
ชาแนล ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ผู้เขามาใหม่ก็กดติดตามเขามาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในมือต่อมือหนึ่งทุ่มตรงพ้อกันเป็นประจำรับความสำราญรับรอยยิ้มรับเสียงหัวเราะต่ออายุกันไปครับกับคุณพ่อซุปเปอร์ยาวพร้อมโดยบ่าวโจศักดิ์และก็อย่าลืมเยี่ยมชมโฆษณาให้นำเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวพอเพิ่นว่า
อืมเพราะยัง
ตกเข้ามาปีสองพันห้าโลกามันว่าวุ่นสาววัยเรียนวัยรุ่นพากันแต่งโตนุ่งสั้นกระโปรงเหียนสมีเหอ
เอา
พวกผู้ใส่ก็พากันเหอกับเปลี่ยนแปรไปไส้มักไส้ก็มีหลายยิ่งมักยิ่งก็มีหลายแปลกกระใจกันเหลือล้น
อืม
สับผสนน้ำข้นเฒ่าผู้ให้ตืมตดเหม็น พากันเล่นโทรศัพท์เฟซบุ๊กไล่พร้อม
อืม
ผมงอกขาวกับพากันย้อมสีแดงทองม่วงพวกวัยรุ่นพากันป่วงแลนนำแต่แฟชั่นเกาหลีพุ่นบ่เบิ่งโตเด้ผู้น้อยคองแต่งแล้วโก้กับพ่อเบิ่งของเขาแต่ผู้ลางคนนี่ตี ผมนี่บ่อยากเว้าเห็นแล้วเสาในจิตใส่กางเกงเสื้อฟิตปีนออกมาหน้าท้อง ขออนุญาตพี่น้อง เครื่องห้องก้นกระดำด้านผ่านท่อไอเสียรถโอ้ยรถบ่เบิ่งเจ้าของสิแต่งองค์ทรงเครื่องคนเมืองไทยเฮาซุมื้อนี่เป็นบ้านำโทรศัพท์เด้ นั่งจับกุมก้มหน้าจับโทรศัพท์แชทไล่กันไว้บุญอีกเทิง เฟซบุ๊ก กับโพสต์นู่นนั่นนี่จักกระเทยจักชะนีโพสต์ตีกันทุกวันดีโพสต์โชว์นมโพสต์โชว์โอ้ยโชว์ของดีคันสิตีเป็นเลขจักแม่นแท้ดอกตัวใด อันว่า เฟซบุ๊ก กับไลน์เนี่ยจังแม่นมันเปลี่ยนให้มีอิทธิพลคักแน่พี่น้องเอ้ยใส่ถือทางก็รวยได้ใส่ทางให้ก็จุ่มจมเด้อเอาคืนมาเด้อพี่น้องคืนมาเฮ็ดมาสร้างวัฒนธรรมไทยเฮารักษาไว้ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเฮารักษาไว้คือเก่าคืนมาเด้อหมู่เจ้าคืนมา เข้าสู่ อีหยังพอเขาเอิ้น
สู่ประเพณี
สู่ประเพณี
บ่ บ่บ่คือไอ้นี่บ้านพ่อละ
เออ
เคลียร์เคลียร์ตัวเคลียร์บ่เบิ่งบ่เบิ่งทางหน้านะ
บ่แล้ว
ไปตำดากคุ้ยไหม
ทำดักด้วยยางหรือชี้รถ
ง้างห่วย ย่างเคลียร์ไหม ดังเสียบกว่านี้ช่องคอคุ้ยไหม ตายบ่
แต่ปานนั้นก็บ่หลับ
บ่ถามอยู่
บ้านนี้อีกซุ่มนึงได้บัดม้วนนึงอ่ะขี่มอไซค์บัด
เออเออ
ขี่มอไซค์บ่เบิ่งทางเด้เบิ่งโทรศัพท์ โอ้ผมว่ามันเห็นหุงทางมันสั่งไปถือแค่ผมว่าแหมพี่เบิ่งโทรศัพท์แหมมือมอไซค์บิดแต่ว่าตาเบิ่งโทรศัพท์จะจับขึ้นมาเอาเป็นหยังจังบ่จอดซะเกิน แต่ว่าไปดิไปเที่ยงเที่ยงเด้
มันลึงแล้ว มันลึงแล้ว
ผมเงือดเงือด
มันมีสองตาตาหนึ่งมันเสียหลักเบื้องทางตาตาหนึ่งมันเบิ่งโทรศัพท์ แม่นเตียพวกตาเอกแห้งแห้งสบาย บ่ได้บ่ได้แต่งตายาก
มาสั่งเดี๋ยวเห็นทางมาสั่งไปซื้อแท้ผม้ว่าป้องน้อยๆแหมมันไปได้แหม
โอ
โอ้มันเป็นน้ำสมัยนะพอเนาะ
สมัย บ่ ทุกมือนี่เฮ็ดจังก็เห็นยาก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เพราะว่าคนรู้จักนำกันหมดซุแนวโลด
อันเว้าไปว่าหันเป็นพญาว่าหันพี่น้อง
เออ
บ่ได้ว่าพื้นเด้ ว่าสองคนนี่ล่ะ
มันมันถึงเจ้าของเบิดนะ
ถึงเจ้าของสองคนนี่ล่ะ
มันมีเจ้าของเลยจะจะกล้าจะจะกล้าแต่งได้
แต่งขึ้นมาแต่งขึ้นมาใส่โชว์ของเด้อ บ่ได้แต่งใส่ผู้อื่น
สมือพอไปนอนเดี๋ยวนี้
ไม่นอนได้บ่
หน้าปัดโทรศัพท์พอนี่เปลี่ยนสีเที่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ มันเป็นลง มันเป็นร่องนะ
เชียร์อะไร เชียร์ความเก่า
เออ
คือว่ากับบ่ใหญ่คล่องนี่ติ
บ่ ไล่เขาไล่เขาบุญเอเลยเห็นเห็นเลขพ่อซีวีนี่
อันอันนี้บ่บ่ได้ว่าเพิ่นมาตัวพี่น้อง
บ่ได้บักแบนหนามือสีใส่ไผสีใส่เจ้าของนั่นล่ะ
ใช่เจ้าของ เอาเรื่องของเจ้าของมาเว้า
มาไว้คนฟัง
มาแต่ง
มาแทง คนนอกมันต้องรู้จักเจ้าของเจ้ายังแต่งได้
แม่นตัวเนาะ
คนแต่งเพลงเหรอ
อืม
แต่งที่เจ้าของเห็นมานี่ มาจินตนาการหรือว่ามโน
ครับ
ที่เจ้าของเคยเป็นมาพอบมาก่อน
มันต้องผ่านเหตุการณ์
เออ
มันจึงแต่งเป็นเพลงได้
ตะกี้กูเคยมาอีนี่ปาติโตก็มาขมาขายจังนี้แลน้ำเบาเนี่ย
อ่านั่น
มาแต่งเพลงเดียวบัด
มันก็เลยเป็นเพลงได้โอ
เอ อ
้
กูมากับมาขาดกูไม่ใช่กูน้ำแม่น้ำขาดจังนี้จังไปแลน้ำเบาวันนี้แม่ <laughs> เนี่ยที่มา คือคือพ่อมองไปนั่งกินเขาคือพ่อมองไปเสียหยาซอยเขาคือพ่อไปดำหน้าซอยเขาก็แต่งไปตามนั้นละบัด
เออ มันแต่งไปได้ตามนั้น
เออ
ผมคือกัน
นั่นแล้ว
นายโจสาเกันครับแต่งเพลงก็คือมันก็สิคิดพ้อเรื่องเล่า
นั่นแล้ว
เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับเจ้าของหรือว่าเรื่องเล่าที่ไปเห็นมา
นั่นแล้ว นั่นแล้ว
เฮาก็มาแต่งเป็นเพลงได้คือจังเพิ่นอ่าอ่าม่วนม่วนอ่าอ่าวัยรุ่นเพิ่นถามผมเนาะ
เออว่า
หรือว่าแฟนเพลงเพิ่นถามผม
อืม
เอ้าพ่อใหญ่โจเจ้าคือแต่งได้ดีแท้อันอ่า คำเปิดตัวไหมผมว่าอ่าผมโจศักดิ์ใจดีคนผิวขาวยาวใหญ่ไวมันสูงชะลูดตูดบานหัวล้านและเซ็กซี่ผมว่านะเอกลักษณ์ของผมผมจะบอกคำนี้เจ้าคือแต่งได้ดีแท้ประสันว่าแต่งให้ข่อยแน่สิว่าแต่งให้เจ้าจังใดเจ้าบ่แม่นข่อย
อืม
<laughs> อันนี้ข่อยแต่งใส่ข่อยดอกข่อยหัวล้านดอก ข่อยสูง
เดี๋ยวให้เจ้าว่าผมดกกกดำใช่ไหม
ไปแต่งให้เจ้าบ่ได้เพราะเจ้าบ่แม่นข่อยดอกความหมายว่าแต่งให้คือแต่งให้คือจังอันนี่แหมคือจังผมเว้านี่แหมเออ
เออ มันจะไปได้เรื่องคนละคน
ไปบ่ได้เห็นดอกว่าผู้อื่นเอาไปเว้าก็บ่ได้คำนี้ดอกมีแต่โจศักดิ์เว้าได้ผู้เดียว
เออเออเออ
โจศักดิ์เท่านั้นที่เว้าได้เพราะว่านี่คือตัวโจศักดิ์ โอ้ยหัวได้บัดเฮาวางซั่นหัวเออแม่นความเจ้าเนาะแม่นความเจ้าเนาะ
ปากบ่ได้เลย
ปากบ่ได้ สิบังคับว่าให้เฮาใส่คำนี้ใส่เจ้าของกันแหม
เออ มันก็บ่ถึงแล้วว่าติ
มันบ่ได้ซั่นดอก อันนี้มันข่อยอันนั้นมันเจ้าดอก ว่าขวัญกันอยู่หั่นแล้วโอ้ย เออ
เท่านี้
มันมีแนวมา
เพราะว่าคนซุมื้อนี่มันต้องอาศัยหมอหมดเด้
อาศัยหมอ
เพราะว่าตะกี้หมอตะกี้หมอยานี่เคยได้ยินหมอหมอยา
ครับ เคยได้ยิน
หมอยาซุ่มหมอยาซุ่ม
หมอยาซุ่มหมอยาหากไม้
อืม
หมอยาเพิ่นว่าหมอยา
ถือเด้ถือผ้าบั่น ยางโกโจ้เป็นโทษเป็นผ้าอุปู
ครับ
ผู้ใดป่วยก็ไปหาไปหาพ่อใหญ่นั่นแน่พ่อใหญ่นั่น อ่าบุบุผาแน่แม่ใหญ่ผาแน่สินะ
เออหมอยาไปดิ
หมอยาเพิ่นเป็นยาหมอบาประจำหมู่บ้านตัวเพิ่น
ครับ
ไข่ซักวักวักวักฝนก็เศร้าเดียวหรอ
ฝนอ่าใส่ขี้หินทราย
เออไอ้ว่าหินเป็นหลองหมด
ใส่เปลือกหอย
หินหินหินนี่เป็นหลองเอา
แม่นครับ
เป็นหลองก็โซโวขึ้นจังอ่อนอ่าง
อ่าเป็นเป็นห้องน้ำเลยแหละเป็นห้องเลยแหละ
โอ้ แสดงว่าเขานี่กินหินมาหลายแล้ว
ก็เป็นยาดิ
เศร้าย้อนหินครับบอกว่าถือเลย
หินหินนั่นหินนั่นคือเป็นหินทรายเด้
หินไส้แล้ว
บ่แม่นหินบ่แม่นหินอ่าบ่แม่นหินปูนหินหยังเด้
หินหิน หินหินหินไส้มันยังหา
เป็นหินทรายจากธรรมชาติ
มันจะหาไม่มันยังไม่ยังออก
แม่นคือได้มาจากเพิ่นได้มาจากธรรมชาติ
อืม
อ่ามันก็เลยบ่เบื่อ
บ่เบื่อ
อืม
วันนี้เลยไปหาหมอ หมอคลินิกเนี่ย
ครับ
อืม
หมอสมัยใหม่
ไปหอดวัง ทุ่มกว่าๆเนี่ยเดี๋ยว หอด หอด หมอเห็นหน้าเธอแล้วเว้ย
หมอเห็นหน้า
เออเออสวัสดีครับคุณหมอค่ะพนะผู้หญิงเนี่ย
ครับ
อ่ายาย ยายอ่าอยู่ในแม่นานนะ
ฮะ
ตกใจเฮือบเลย
หมอเลี้ยวพอแต่เลี้ยวเห็นหน้าคนไข้อ่ะ
เออเอออยู่ในไม่นานนะ
อืม
ฉันเป็นอย่างคุณหมอก็ว่าแค่ว่าจังซั่นมันนานแล้วลง
โอ้ยเป็นเรื่องตัวแล้วแต่พอ
ไม่ใช่คุณหมอ พอ สองทุ่มหนึ่งหมอก็ปิดแล้วนะ
ปิดคลินิกอ่ะ
เออ ไปหอดทุ่มสามสิบ หมอยาเย็นไม่นานนะ
ตกใจวืบเลย
ก็ยังว่าโอ้ฉันเป็นหมอ ฉันเป็นมะเร็งตีก็ยังเป็นอย่างคุณหมอคือว่าจังสารไปนะ เพราะว่าสองทุ่มนี่ผมก็ปิดคลินิกแล้วนะ <laughs> จังสวงวะ
เห็นไหมมาเฝ้าตรวจเขาว่าซั่น
ไปฟัง นี่ความเว่าความเว่าอันนี้คือเขาบอกมันนึงหั่นละ
ครับ
มันเข้าใจคนละแนว
เข้าใจคนละแนว
คือเขาบอกมันนึงหั่นล่ะ
อ่า
คล้ายๆกันเขาที่บอกมาเนี่ย หมอเพิ่นที่ฟ้าปิดห้อง
เออเพิ่นเลยบอกไว้ก่อน
เออยาอยู่ในไม่นานนะ
ผู้ที่ตกใจแล้วบัดนี้
ตกใจว่ามันสิตายไว้นะ
โอ้ยผู้ใดก็ตกใจตัวเนาะ
เมื่ออยู่ในไม่นานนะ
เดี๋ยวเห็นหน้าแล้วมาทวงกันวางซั่นบัดนี้
เออฉันเป็นโรคยังคุณหมอขึ้นมันห้องของเงี้ยคือตัวยายายาตายแห้งมาตัว สองทุ่มเนี่ยหมอก็ปิดคลินิกแล้วนะ โอ้คือกันเขาบอกบนเหนือแล้วมาสายเดียวกัน นี่คือการรักการเว้า
เออ
มันมันเข้าใจคนละแนว
ครับ
นี่ นั่นนะพี่น้องป้องไปมือห้อมาเหมือนโอ้ย เห็นนั่นมาดีแท้ อันเขาเจ้าอ่อน ตีมวยไหม
ตีมวย
ตีมวยไหม โอ้ยตีมวยรวยก็มีเนาะ
โอ้ยรวยแล้วเนาะ
ตีมวยรวยก็หลาย
ว่าแท้ว่าแท้นอก
อืม
นอกคู่ต่อสู้ได้นี่เว้ย
โอ้
จังปานยังแล้ว
อืม เท่าสองเท่าหนึ่งมัน แต่งงาน เมียสิบแปด
เมียสิบแปดปีอ่ะ
ผัวแปดสิบ
ปาดมาห่างกันดูคักหลายแท้
หางตัวย้อนเงินเนาะ
ปาดผู้ผัวนี่แปดสิบ
แปดสิบ
เมียนี่สิบแปด
สิบแปดปี
ปาดจากรอบพี่น้อง บวกลบคูณหารเอา
บ้าเลยกัน มีการสู้คนอีหลีพุ่นเนี่ย
สู่ขวัญพร้อมโอ้ยจัดงานยิ่งใหญ่ตัวนี้
สู้ขวนไว้สู้ขวนจัดงานยิงไงพุ่นเอ้ยพุ่นละ
เออ
อ้าวเจ้าบ้ามาแล้วแห่ ยางมันกลยางเสียงสะเสียงใส่มา
เออ
ใส่อยู่ใส่เอาเอาเอาพาพอไปพาพอไปเดี๋ยวนี้เย้ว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 เขียวว่ามียังเหลื่อมแล้วเขียว
เจ้าบ่าว
เจ้าเบา
โอ้ยเนาะ
อ้าวเขาพาขวนบ้านนี่พี่น้องกันว่าอีนั่นยังเนี่ยว่านั่งซ้ำซ้ำหลานกับพ่อใหญ่วันนั่งก้อยจ้อนกัน
เออ
แอวันนี้ขอให้เจ้าทั้งสองจงมีหักกันแพงกันอย่าที่ถิ่มจีละจีไล่กันเด้อวัวลอนเพิ่นว่าไล่หมาให้ว่าเสเสไล่ไก่ให้ว่าโซโซ วันนี้ให้มีความสุขความเจริญอ่ะเออเอาไฟมาผูกคอต่อแขนเพิ่นนะ
เออ
เออแล้วก็ ผูกตะคอเด้อ ต่อแขนไปต่อโรงพยาบาลพุ่นมานะไอ้นึงครับ
หน่วย หน่วยสอดแทรกหน่วยตามศาสตร์
เอาว่าเดี๋ยวผูกคอต่อแขนเพิ่นเออเออผูกตะคอเด้อแต่ว่าต่อแขนไปต่อโรงพยาบาลเด้อยังนี่มึงมองต่อดอกมัน
เออ แผนกตามศาสตร์อ่ะ
ตัดสาดสอดมาเด้อพุ่น
เออ
อาว่านี่ มือขวาป้อนไก่อ้ายก้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นางบ้านนี่พ่นนะว่าพามว่า
เออ
ป้อน งาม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 สักบักบักบัก
เป็นยัง
อย่าว่าแค้นไข่ห่วย
เชียนไข่
เท่าไรอ่ะ กลืนบ่ลง ไปฮอดโรงพยาบาลพุ่น ไปตายโรงพยาบาลพุ่นไหม
โอ้ยเนาะ
เท่าไร ยังไปแต่งอันนั้นยังก็เท่าปานนั้นเขาได้ก็เดียว
เออ
แค่นตัวไข่ต้มสามหมื่นไหม ข้าวหมอยมันต้มไข่ต้มโดนนี่แค้นโดนเด้อ
แม่นบ่พ่อ
โอ้ยต้มจะสามมื้อก็กินได้อ่ะ
อืม
นี่ไปต้มโดนซะแล้ว
ครับ
ต้มแต่มันมื้อเช้าพุ่นไหม
โอ
จน้ว่ายังมันโอ้ต้มแต่เมื่อคืนนี่ไหม
เออ
มื้อเช้าจังได๋แม่ป้าปอกแม่มันก็แค้นตัวผู้เฒ่าเนาะ ตายย้อนไข่
เออ
นี่เรามือขวาป้อนไก่อ้ายไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง
อา
บางทีมันก็ถือบางทีมันก็บ่ถือเด้ บางคนซะก่อน เพิ่นว่า ให้มีวาลีพร้อม ม้วนปากลงคอ
อืม
จังค่อยต่อเอาค่อยข้อลงลงคอของเจ้าเหิน จังเมื่อขวาป้อนไก่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นางเพิ่นมีความว่าอยู่ดอก
อืม โอ้
อยู่ตัว
ครับ
เพิ่นได้กินน้ำซะก่อน
ให้กินน้ำรองคอก่อน
เออกลัวคอซะเกิน
อา
นี่บ่ได้อ้วนแล้วมากินโลเนาะ
อืม เออ
เออผู้เฒ่าเนาะ
บัดนี้ไข่อั่นเป็นหน่วยบัดนี้
โอ้ยมันน้อยพอแล้ว
ป้อนกันน่ะ
บ่ปาดผู้ละเครื่องกันล่ะแต่มัน
อานั่นล่ะ
มันมันมัน
เครื่องหนึ่งอะ
มันมันตุ่มโดนโพด มันฝืดคอ
เป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้กินเป็นคำพ่อเพิ่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นคือให้คำเดียว
ว่ามันมันถือจังซั่นเขาเจ้าเอา
อืม
เอาปอกแล้วบัดนี้เอาเส้นผมมาปาดเด้
ครับ
ไม่อื่นไม่ให้ปาดเด้
เอาเส้นผม
เส้นผมผู้เจ้าสาวมาปาด
อา
แล้วก็เบี้ยงกินผู้ละข้างเด้
อืม
คำโบราณ
ครับ
อืมฮักแพงกันต้องเอาผัวเมียมาปาด้
โอ
บ่มีดปาดเด้
บ่ให้ใส่มีดปาด
เออปาดไข่นั่นน่ะ
ครับ
มาขาดงานไผเนาะ
อา
ปอดตัวเด้
ใส่เส้นผมปาดปัดโลด
เส้นผมปาด กินเนี่ย
อา
เท่านี้ก็เลยแค้น ดอกแค้นแค้นก็เลยตาย ก็เลยบ่ได้บ่ได้
เลยบ่ได้เข้าหอซ้ำ
เลยบ่ได้ของห้อยซ้ำ
โอ้
อันนี้เป็นความ เปรียบเทียบ
ครับ
ระหว่าง ขันสิ่งที่บ่ควรอย่าควร
อา
สิ่งที่ควรจังควร
อา
เนี่ย ไฟนี่สิ่งที่ควรจังมีควร
ครับ
เอ่อทานเนี่ยบ่บ่สิ่งควรก็บ่มีควร
บ่มีควร
เพราะว่ามันมีแนวสิไหมมันเบิดแล้วทานนั่น
อืมมันเบิดแล้ว
อืมนี่คือกัน
มันเบิดแนวใหม่แล้ว
เท่านี้เปรียบกับค่ากับทาน
โอ
บ่มีควร
้ โอ้
หมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดควรแล้ว
นั่น มีสอนคนเบิดเด้การดังทานก็สอนคน
อืม ครับ
ดังไฟก็สอนคนเบิดเด้
สอนคนบ่พ่อ
สอนคนหมด
โอ้คือคันคันผู้ใดเบิ่งเป็น
เออมันเป็นเออแบบว่า
พิจารณาเป็นนี่มันสิเป็นคำสอนเลยเป็นครูเลย
เป็นคำสอนเป็นความในตัวหมด
อื
นั่นแหละ
ม
ก็ยังเอานั่น บูชาแม่บันไดจังซี่
ครับ
เห็นบ่ เอาเบื่อใจจังนอนเด้อเนี่ยแม่บันไดคือหยังล่ะ
ครับ
เป็นผู้ค้ำทุกข์ค้ำยาก
อืม
ไผก็เหยียบขึ้นเหยียบลง
ครับ
ภาษาแม่ผู้หนึงสินะ
อา
นี่บันได
มันมีคำว่าอยู่เนาะ
บางก็แม่บันไดคือหยังใครก็พ่อกับแม่เฮา
ครับ
นี่พ่อนี่แม่ คันบ่คันบ่คันพ่อแม่มาอยู่กับบูชาผู้นี้เพราะว่า
ครับ
นี่คือพ่อคือแม่
อืมแม่นๆอ่าผม
สินะ อืม
อ่าบ่าวโจศักดิ์ก็เฮ็ดสู่ศีล
เออนั่น
เฮ็ดสุวรรณศีลบูชาประตู
นั่นแหละ เออนั่น
บูชาประตูเข้าเรือนบูชาบันไดขึ้นเรือน
เออนั่นแหละ เดี๋ยวนั่นแหละ
มีฮอดคำว่าพู้นเดะ
มีคำว่าผลหรอมีอยู่ในอยู่ในหนังสือมีหมด
อืมคำว่า แม่นในหนังสือมีเบิดนะครับมันมันสิมีหลายคำพร้อม
อืมอืม
มีหลายคำหลายหลายหลายครูหลายครูหลายอาจารย์หลายหนังสือคือเพิ่นว่า
นั่นเออ
หนังสือก้อมต่างคนต่างมี
นั่น
ก่อนสิซี้ก้อนน้อยก้อนใหญ่ ก่อนขี้ไก่ก่อนเขียนก่อนแล้ว
ก่อนจี เออ
ก่อนฉีแมว
ก่อนชีแมวมีแต่หัวหนูหน่อย
<laughs> โอ้ย โอ้ย เราไปศึกษาเบิ่งพี่น้องเออคันแม่นคำคันแม่นคำนายโจซักว่าก็สิอั่นบูชาบันไดก็สิว่า
เออ
สาธุเด้อบันไดแก้วอ่าบันไดแก้วประตูทองเที่ยวทอง
เออ
อ่าลูกอ่าลูกลูกหลานลูกและเต้าอ่าเที่ยวขึ้นละลองลง
เออ
อืม
นั่น
อันคันคันคำนายโจซักว่าเด้เออบันไดแก้วประตูทองเที่ยวทองตัวฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นละลองลง
เออว่า เออนั่น
อ่าเงินค้ำขึ้นเฮือนสั้นเจ้าอย่าไลคันแม่นของขี้หายมาใกล้ให้ไล่หนี
เออ โอ้
นี่คือคำคำนี่นายโจ้ซักบูชา
โอ เออความนี้
บูชาสู่ศีล
ความนี้เป็นซุ่มได้
พี่น้อง ครับเป็นซุ้มได้ยังไงบ่
อืมขังนั่นล่ะ
<laughs> เป็นซุ้ม
ขังขังแห้งมาเถอะความนี้
ซุ้มพี่น้องพี่น้องภาคกลาง ซุ้มซุ้มขังไก่นะครับ ขัง
ขัง
บ้านนี้ประตูก็มีเลยพอ
ประตูว่าเดี๋ยว
ประตูนี่อ่าสาธุเด้อปากประตูแก้วเที่ยวเปิดเที่ยวอัดให้เจ้าบริบัติหีดข้องของเจ้าคือกันนั่นล่ะ
ว่า อืม เออนั่นเออนั่น
งามเงินทองไหลเขาได้เงินเจ้าอะไรเออของฉี่ให้มาไกลให้ไล่หนีก็ลงมองเดียวกัน
เออ อืมมองเดียวกัน
มองเดียวกันก็สาธุยกมือใส่หัวเปิดเขาเปิดออกเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
อืม นั่นนั่นนั่น นี่แหละมีฮอดผู้นี้
ครับ
ย่ามสิมาเขาก็มีความบอกอยู่เด้
แม่นมีความเว้าเบิด
เขาขึ้นเล่าก็มีความบอกอยู่เด้
มีความเว้าเบิดคนโบราณพี่น้อง
มีหมดเด้ อืมอืม
มันมันเลยเป็นมงคล
อืม
เป็นมงคลในตัวก็คืออันนี้ข้อพิสูจน์นี่ บ่บ่สามารถที่ว่าฟันธงหรือว่าพิสูจน์ได้ว่าสิดี
ความ
ว่าสิดีสิเด่นสิได้แต่ว่าก็คือเฮ็ดปฏิบัติมาจั่งซั้น
เป็นมันเป็นแนวเสหัวนักมวยหมดเลยนะ
แม่นครับ มันเป็น ฮะ
เป็นแนวเสหัวนักมวยหมด
แนวสิหัวนักมวยจังได๋
มงคลนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ คิดบ่พ้อพี่น้อง คือก็เลยบ่าวโจศักดิ์ก็เลยคิดว่าคิดว่ามันดีคิดว่าดีก็เลยเฮ็ด นะครับมันแฮ่งสิได้ดีแม่นบ่พอ
นั่นล่ะ โอ้ยมันบ่มันบ่ดีดีปั๊บแป๊บเลยเด้แนวเนี่ย
อ่า บ่แล้ว
ควายดีก็ดีขึ้นดีขึ้นเด้
ครับอืม
อืมคือจังอึดเข่าแล้วอึดเข้าอึดเข่า
อ่า
เด้
อึดเข้าอึดเข้า
อึดอึดเขาอึดเข่าแล้ว
อื
เออคันมีเข่าก็มีขึ้นมีขึ้นมีเข้ามีเข่าเนี่ย้
ม โอ เนาะ
มีเข่ามีเข้ามีเข่าคือเขาอึดเข้าอึดเข่าเนี่ย
อืม ครับ
นั่นนี่
อืมเอา
มันว่าก็เห็นเพิ่นว่าอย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 ่าให้กอดให้กอดสองเฮียนให้แน่นนี่โบราณเพิ่นว่า
ตัว ครับ น่า นั่นตัว
คืออย่างจะอย่าถิ่มมูลมั่งสังญาติพ่อแม่เฮ็ดไว้
ครับผม
หน้าให้เดียวก็รักษาไว้
อ่า
งานเดียวก็รักษาไว้
นั่น
มันนี่เป็นมีของมีราคาหมด
มันสิเป็นของมีราคาเบิด
เออต่อไปอาจแผ่นดินต่อของแกมันมันตะกี้มันแผ่นดินหลาย
ครับ
เดี๋ยวนี้แผ่นดินเนี่ยเนาะ ตอนตอนมันถึงตารางอ่ะตารางเมตรละละล้านพอดีต่อไป
พูดแล้ว
ดินไทยนี่
อ่า
ต้องรักษาไว้
รักษาไว้พี่น้องผู้ใดมีดินก็รักษาไว้ผู้ผู้ใดพันมีก็หามาหาให้มันมี
อืม แต่ว่าตารางเมตรละล้านก็พุ่นละ อีกอ่า หกหมื่นปีข้างหน้าพุ่นละ
เป็นไปได้เด้
ไม่ได้อีหลีแล้ว
เป็นไปได้แล้วหกหมื่นปีข้างหน้า
ได้อีหลีเนาะ โอ้ย
เอาลองเบิ่งพี่น้องอ่าผู้ใดอยู่ถาเบิ่งได้ก็ถาเด้อพี่น้องเด้อ
ลองมาเออ
<laughs> ขอให้อยู่ถาเบิ่งได้สุขุสุคน
อะไรก็บอกนู่นว่ามันนี่ก็ท่านมีอายุวันนะสุขะพละปฏิพันธ์ธนสารสมบัติความเจ็บยาได้ความไข่ยามีเด้อ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เด้อ ปู่ทวดย่าทวดก็ดีปู่ย่าตายายอยู่ทั้งภาคเหนือภาคใต้ก็ดีทั้งก็ฟังเขาดีสกลนครนครพนมก็ได้
ฟัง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 
เออทั้งฟังซ้ายเพิ่นก็ฟังดีเสด็จอืม
แม่นตัวครับผม
เพราะว่าท่านลูกเต้าอยู่ทั้งประเทศนอกประเทศนอกเพิ่นก็ดีเด้อ
แม่นตัว
เกาหลีเกาหลีเอ้ย
โว้ ย
สหรัฐอเมริกาเอ้ย
เดี๋ยวนี้ทางเกาหลีใต้หนาวทางคือต่างประเทศตอนนี้คือหนาวหิมะตก
เออ เออที่ เออเออ
อ่าอำนวยน้อยสายเกือบขาดนี่โว้ยเล่นหิมะทวนๆแล้วเราเลี้ยงหมูอยู่พุ่น
โอ้ยอยากกับน้องบานไปน้ำเนี่ยวะ
บอกอยู่ตัวผมมาอยู่ตัวอันท่านอำนวยเอาเฮลูบอยเทหาดเลยเนาะ
สดบานนี่
<laughs>
อะไรครับวันนี้พอสุดไปยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจด
ขอีกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ